ขอบคุณนะที่ช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูเมื่อที่แล้ว นะ
ยากเปิดดีๆเดี๋ยวโอเลี้ยงหลุด
ยกขึ้นได้
ได้แล้วเอา
ยกขึ้นหน่อย
มันหลุดมันร่วงเอง
จิกเอาจิกเอาเลย
เสียงไม่ได้
เรียกใครมันแม่นนะเลี้ยงนะ
โอเลี้ยงขอแม่นๆเลยนะ ให้มาแล้วสามงวดให้อีก
เอาย่าได้แล้ว
กินแล้ว
ข่าวนะข่าวนะ
เอาเก็บเก็บนั้นมาด้วย
พี่เก็บมาเอาในปากไว้ เดี๋ยวเก็บเอง พี่หยิบในปากไว้
เอาเลี้ยงได้ให้ให้สาม
หลอดไปไหน
อันนี้ใส่ไปแล้ว ดันไปแล้ว โอเลี้ยงจ๋าขออีกหน่อยนะ ความยากจนข้นแค้นนะ ที่มาเนี่ยไม่ใช่ว่าร่ำรวยหรอก
เดี๋ยวไปบันดิเดี๋ยวเขาตัดเอง ปล่อย จับขึ้นไป
ไม่มีสลัดด้วย
เครื่องเครื่อง นู่นป่อ อะไร
สี่
ตัวยาห้าเลย
สองตัวก็ได้มั้งเดี๋ยวสาม มาแล้วก็ต้องเอาสามตัว
ครับ
โอเลี้ยงจ๋าขออีกตัวนะนะจ้าให้เป๊ะๆเลยนะ
เฮ้ยกัน
โน้ดิ
เดี๋ยวนี้ไม่มีอะไรมาฝากเดี๋ยวถูกแล้วจะมา
เลขเป๊ะๆเลยลูก
ยกขึ้นหน่อย
อยู่บนมือเลย
เออ เดี๋ยวมดหน้าเอามาให้ลูก
วันนี้ไปโรงพยาบาลมาเพิ่งจะมาไม่ได้โกหก
อ่ะ
เอาลูกอ่ะ
อ่ะ
เอาอันที่มือไปเลย
ห้าแน่
นั่นร่วงแล้ว
อ่ะ เก้า เก้า
เก้า
โอเลี้ยงจ้าเดี๋ยวเจ้าหน้ามาเจ้าว่างแล้วมาจะซื้อของมาฝากนะลูกวันนี้ไปธุระมา ขอบคุณนะที่ช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูเมื่อที่แล้ว งวดที่แล้วยังได้ใบหนึ่ง
เขาขายนะให้ทูบไปไข่อ่ะหมดจะซื้อ
ศูนย์ห้า
โอเคครับ
ทูบไปไข่ขาย
โอเคแล้วใช่ไหม แบ่งแบ่งกันไปแล้วถูกก็ มากน้อยไม่ว่ากันนะ
ครับโอเคครับ
จ้ะ โอเคแบ่งแบ่งกันไปแล้วถูกก็ มากน้อยไม่ว่ากันนะ
ครับโอเคครับ
จ้ะ โอเคพี่รถ รถจอดเขา
เอ้า เอ้า งี้ อย่างนี้
เออ
ทางนี้
หาทางออกไม่เจอ
เสียงครับ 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 เสียง ไม่ใช่ช่องนั้นมานี่ช่องนี้ เอา มาเอา มานี่ เอา นี่เอา ออกมา ไม่ออก อ่ะ นี่ อ่ะ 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 ออกมา มา เร็ว มาที่ ใส่อยู่ในนี้นาน งง อ่ะ อ่ะ อ่ะเร็ว อืม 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 มาดิ กลัวอะไรลูกฮะ ต้องกลัวแล้วฮะนี่ มาเร็ว
ฮะ หอยจะความ
เลี้ยง เลี้ยงอยู่ใน
ไปไหนอ่ะ
อ๋อถ้าเลี้ยงตั้งแต่เด็กๆนะ
ไปด้วยเหรอ
ครับ
แต่ไม่มาแล้วเฮา
ตั้งครับ แดงแดงตัวแดง
เอาเอาใส่อย่างนี้ป่ะ
แต่ตกมาจากรังก็
ค่ะได้ได้
ไปสู่ก่อน
ใช่ใช่
นี่ อายง
โตแล้วนะตอนมันตกมาเนี่ย
เขายังบินไม่ได้เลย
เสียบินไม่ได้เลี้ยงสองสามอาทิตย์อ่ะ แล้วก็จะปล่อยมันไปตามธรรมชาติ จะปล่อยให้มันไปที่นี่เลย แต่มันก็ไม่ไป
ม้าด้วยล่ะ
อย่าไปใกล้หมานะ
เรากลัวหมากัดอย่างเดียว
ม้าอยู่ใต้เตียงน่ะ
แล้วหมามันเล่นนกพิราบมาแล้วอ่ะ นกพิ
มี มีตัว มีตัวเดียว
แต่เขาก็ไม่ให้เราจับนะ
ก็ไม่ให้เราจับอ่ะ
แต่ก็เชื่องอยู่นะ
แต่เนี่ยอย่างเงี้ยเรายังจับไม่ได้เลยไหว
ครับ
อ่ะ
ไป เลข
ได้ได้นะ
อืม
ตัวเลขหน่อย
นะ
ตัวเลขหน่อย
ขึ้นหัวพี่แล้ว <laughs> ขึ้นไหล่พี่แล้วนะครับ
อ่ะ ไม่ยอมถ้าออกมาแล้ว มานี่ มานี่ อะไรวะเข็มมุดนะ
เฮ้ยเก็บเก็บเก็บ
เข็มเข็มเข็ม
อืมโอเลี้ยงกินไปทั่วเลยกินไปทั่วเลย
มาเอาไหมเอาเอา
ไม่เอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ม้าเด้เบิ่งม้าเนี่ยม้าม้า
นี่ฮะ